ครับ สวัสดีครับ สมชายเครื่องออกกำลังกาย เอ็น เจ ฟิตเนส สุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ทางร้านออกนอกพื้นที่นะครับ เพื่อจะมาส่งสินค้าให้กับลูกค้าเช่นเคยครับนะฮะก็ ทีมงานได้จัดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทางร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส สุราษฎร์ธานี ที่ให้การสนับสนุนที่ลูกค้าให้การสนับสนุนในเรื่องของการติดตั้งลู่วิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ได้แก่ตระกูลของ USA Ion นะครับ ก็ในเรื่องของหน้าจอนี้ ลูกค้าใช้งานง่ายไม่ยากนะครับ ก็จะมีในส่วนของโหลดเข้ามาติดตั้งในมือถือ Start Stop ได้นะครับ มีพัดลมนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนในการใช้งาน แล้วก็มีช่อง USB สามารถที่จะเปิดเพลงได้เลยนะครับ หน้าจอแยกเป็นช่องๆดูง่ายมากนะครับผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวซูมเข้ามาดูในส่วนของการดีไซน์ก่อนนะครับ การดีไซน์เนี่ยเสาด้านข้างเราหนาอยู่ที่ 23 เจลด้วยกันครับ สแกนของสลักหลังด้วยระบบ USA Ion นะครับ สวยมากนะครับ งานละเอียดมาก แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบที่พักเท้า เวลาเราพักเท้าด้วยระบบ ความเร็วนะครับนะฮะพักเท้าสลับด้วยระบบสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเทาสวยมากนะครับ ด้านหลังก็ระบบไฟงานดีนะครับ ในเรื่องของระบบ ตัว Benefit ตัว Overload ตัวตัดไฟนะครับ มีพร้อม 2 ตัวเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ เดี๋ยว ทางร้านขออนุญาตถามน้องก่อนว่า เป็นยังไงบ้างลูกรุ่นนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับลูกไม่ต้องตื่นเต้น เล่นง่ายไหม เล่นง่ายเนาะแล้วก็ option ล่ะลูก เล่นง่ายเนาะ start stop
มีระบบกันฉุกเฉินด้วย
อ๋อการฉุกเฉินด้วยการฉุกเฉินด้วยเวลาเราหยุดนะครับ แล้วก็ start stop หน้าจอได้เลย ใช้งานง่าย แล้วเดินนุ่มไหมครับ ลูก นุ่มมากครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะรุ่นนี้เนี่ย เขาจะวางตัว soft เขาเรียกว่าตัวแผ่น cushion อ่ะวางไว้เต็มพื้นเลย นะครับ วางไว้เต็มพื้นเลยคือใต้ล่างไม้กระดานนะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเขา คือเวลาเราเดินเนี่ยแทบจะ ไม่สวมรองเท้าก็ได้ นะครับ สวมถุงเท้าอย่างเดียวก็ได้ครับ เวลาเราเดินเนี่ยไร้แรงกระแทกเลย ข้อต่อข้อเข่าจะไม่มีปัญหาลดแรงกระแทก 100%เลยครับนะฝากไว้ที่ร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ สมชายสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ